เอียงอย่างนี้เลยตอนตอนปลูกเขาเอียงอย่างนี้เลย ตอนนี้สิบห้าวันแล้วเห็นไหมฮะต้นเขาจะเริ่มตรงแล้วแต่มาดูใกล้ๆฮะสิ่งที่ตามมาคือยอดมาเร็วมากฮะแตกยอดแบบ ยอดสะดุ้งยอดเต็มต้นเห็นไหมเต็มเลยยอดอ่อน นี่คือข้อดีของการปลูกเอียงนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านที่ติดตามทาง Facebook แล้วก็ YouTube เกษตรแนวใหม่ทุกท่านนะครับวันนี้ก็เกษตรกรเต็มขั้นครับ ได้พันธุ์ทุเรียนสวยมาอีกแล้วครับมาดูครับโคนใหญ่มากนะฮะ ก็จะพามาปลูกนะครับวันนี้จะมาพามาดูเทคนิคการปลูกเอียง นะครับเดี๋ยวจะปลูกต้นเอียงแบบจัดเต็มเลยนะครับว่า ปลูกแล้วมันมีข้อดีกว่าการปลูกแบบตรงยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยจะพาไปดูต้นที่ปลูกไว้ มีต้นที่ปลูกไว้ยี่สิบวันกับสิบห้าวันนะครับจะให้ดูผลลัพธ์ว่าเราปลูกแบบเอียงเนี่ยมันมีข้อดียังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่ <laughs> อันนี้ต้นแถมอันนี้เป็นหมอนนะครับพันหมอนไซส์นี้สวยมากครับสองร้อย สองร้อยนิดๆก็มีนะครับ โรคโคนเน่านะครับในถุงก็เป็นได้นะ อันนี้เดี๋ยวจะไปเอาไมโครลาซ่ารักษาเขานะครับอันนี้เป็นเป็นหลินลับแลนะครับก็ค่อนข้างทนทีเดียวอันนี้ก็แพงพอสมควรอยู่นะ โลนึงก็หลายร้อยนะฮะดู เนื้อสุกมันเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูก่อนจะไปปลูกนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าตัวที่ปลูกเอียงไว้มันมีผลเป็นไงบ้างครับไปชมมันครับ อันนี้เป็นเป็นต้นพันธุ์ชุดเดียวกันนะครับที่ซื้อมาเพียงแต่ ซื้อมาคนละรอบ ต้นนี้ปลูกไปสิบห้าวันมาดูใกล้ๆครับเห็นไหม ปลูกเอียงนะเอียงอย่างนี้เลยตอนตอนปลูกเขาเอียงอย่างนี้เลย ตอนนี้สิบห้าวันแล้วเห็นไหมฮะต้นเขาจะ เริ่มตรงแล้วแต่มาดูใกล้ๆฮะสิ่งที่ตามมาคือยอดมาเร็วมากฮะแตกยอดแบบ ยอดสะดุ้งยอดเต็มต้นเห็นไหมเต็มเลยยอดอ่อน นี่คือข้อดีของการปลูกเอียงนะครับเดี๋ยวจะไปดูอีกต้นหนึ่งอันนี้สิบห้าวันเดี๋ยวไปดูต้นยี่สิบวันกันครับ ก็อีนี่ต้นหนึ่งพาดูทั้งสองต้นครับจะได้เห็นข้อเปรียบเทียบว่าเออมันไม่ใช่เป็นแค่ต้นเดียวนะเห็นไหมฮะ ลักษณะลำต้นโค้งต้นนี้ยี่สิบวันแล้วฮะใกล้เคียงกันนะครับการเจริญเติบโตใกล้เคียงกันออก ออกแทงยอดเยอะเหมือนกันครับก็อย่างที่บอกแล้วว่าเขาจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่นะสิ่งที่เกิดขึ้นเลยเขาจะแทงรากใหม่เร็วขึ้นนะแทงรากปุ๊บก็แทงยอดนะครับไม่ถึงเดือนอันนี้จริงๆใส่ปุ๋ยได้เลยนะใส่ไปแล้วครับสิบห้าวันเนี่ยใส่ไปแล้วไม่ต้องรอเดือนหนึ่งเพราะว่ายอดเขาแทงแล้วนะครับก็โตดี เดี๋ยวไปปลูกกันเลยครับไปเดี๋ยวไปดูเทคนิคนี้ก็ไปแบ่งปันแบบไม่มีกักกันครับไป ก็ เราพูนโคกไว้นะฮะอย่างน้อยก็สักหนึ่งถึงสองอาทิตย์ก่อนก็ได้นะครับ ให้ให้ดินเขาแน่นนิดนึง อันนี้หลายคนอาจสงสัยว่ามันโคกมันเล็กไหม เราจะมาทำวงน้ำเนี่ยทำโคกมันขึ้นทุกๆสองเดือนนะครับก็ทำจนปีหนึ่งนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเราจะมาหยอด ลองก้นหลุมก่อน ก็ ถ้าได้พันธุ์แบบนี้ครับต้นโคนแบบนี้มันโตเร็วเนาะแล้วไซส์เอาประมาณนี้ก็ได้แต่ถ้าไซส์ใหญ่อ่ะอย่าลืมเรื่องรากขดต้องตัดออกให้หมดดูคลิปก่อนๆได้นะครับ ก็ ลองก้นหลุมนะครับอย่าลืมเลยมันจะแตก ทุเรียนมันจะแตกยอดเร็วนะ เราใช้ปุ๋ยฮิวมิกนะครับอ่ะ เป็นแบบเกล็ดเนี่ย ปุ๋ยฮิวมิกมันจะไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับมันจะ สกัดมาจากพวกฮิวมิกจากฮิวมัสที่มันทับถมกันเป็นเป็นเวลาหลายปีนะครับ มันจะทำให้ทุเรียนแตกยอดอ่อนเร็วขึ้นแล้วก็แตกรากดีขึ้นนะครับ นี่ที่ต้องใช้ประจำหน้าฝนเลยนะครับสตาร์เกิลจี นะครับ เพราะว่าแมงอีนูนกับแมงช้างทองเยอะมากหน้านี้นะ ครึ่งช้อนนะครับตามใส่ลูกคลิปแหละ ถ้าเป็นช้อนเล็กก็ ใหญ่หน่อยก็ได้นะครับ คลุกเคล้านิดนึงนะครับให้ดินเขาปิดนิดนึง สุดท้ายเลย จำไอ้ต้นให้ดูเมื่อกี้ได้ไหมครับที่โคนเน่านี่เลย ไมคอร์ไรซ่าครับ พระเอกเรางานนี้ใส่ครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดอายุต้นพืชนะครับ เรื่องพวกเชื้อราทางดินนะครับแล้วก็ เขาจะช่วยให้ไอ้ พอเขาอยู่ในรากพืชเนี่ยเขาก็จะไปสร้างใยเต็มรากพืชนะครับนอกจากป้องกันเชื้อรา ทางดินแล้วเนี่ยพวกโรคท็อปต่างๆแล้วก็ เขาจะช่วยในการ ให้ต้นพืชเนี่ยดูดซึมน้ำและแร่ธาตุได้ดีขึ้นนะครับข้อมูลตรงนี้ของกรมวิชาการเกษตรเอ่ยของแม่โจ้เอ่ย ไปค้นหาดูได้นะครับใส่ช้อนเดียวพอ นะครับ ทีนี้แหละการปลูกเอียง อ้าว สี่ห้าคลิปแล้วครับสำหรับการปลูกทุเรียน ก็อย่างที่ได้เห็นแล้วหน้าใบทางไหนครับ นี่ นี่หน้าใบหลังใบนะครับ เอาด้านนี้ไปหาแดดให้ได้เยอะที่สุด ลองหันดูสิ หาด้านนี้หลังใบมันเยอะใช่ไหมครับเพราะนี้เป็นกิ่งข้างเนาะ งั้นเราต้องหันหน้าใบไปทางแดด ฝั่งนี้ทิศตะวันออกนี้ตะวันตกนะครับ อย่างที่บอกแล้วมันอยู่ที่ทรงต้นนะครับถ้าไม่ใช่กระโดงเนี่ย ให้หน้าใบเขียวๆเข้มนะหาแดดเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็นี่อันนึง รากขดนี่แหละออกให้หมด เพราะถ้ารากขดไม่ออกมันก็ ไม่ค่อยแตกอ่ะมันจะช้านะครับ เนี่ยให้สันนิษฐานเลยทรงสวยขนาดนี้นะครับยังไงรากกระขดเห็นไหมฮะสงะเลย <laughs> เยอะมากนะฮะเนี่ยอย่าไปเสียดายไม่ใช่ว่าโอ้ยรากเยอะจังอย่างนี้อย่างนี้ไม่โตนะครับ ถ้ามันลงดินแล้วต้องเอาออกให้หมด หาซิมันมีขดตรงไหนบ้าง อ่ะโกยออกไปฮะโกยเข้าไปโกยนิดหน่อย ไม่เยอะไม่เยอะครับเพราะว่าต้นเขายังไม่ไม่แก่มากแต่ก็รากประมาณนี้ ให้เขาออกใหม่ นี่นี่เห็นไหมฮะ โกยดูนิดนึงไม่ต้องกลัวตายนะครับไม่ตาย ก็อย่างที่เห็นน่ะตายแม่แทงยอดดีจน ใกล้ตัดครับ ตัดแล้วอย่ามือไปจับเนาะ เพราะว่าเผื่อมีเชื้อรามีอะไรติดมา แต่ว่าถ้ามีไมคอร์ไรซ่าแล้วก็อุ่นใจได้ฮะ ครั้งเดียวอยู่หมัด อ่ะ อ่ะ ให้หน้าใบหาแดดเยอะที่สุดเขาจะโตเร็วเห็นไหมครับเห็นการเอียงของเขาไหม เราเน้นการเอียงวันนี้ ให้ให้ให้เบ้าหลุมเนี่ยเอียงประมาณสี่สิบห้าองศานะครับต้นอยู่ประมาณเนี้ย นะครับให้เขาเอียงนิดนึง พอเอียงปุ๊บเหมือนเขาจะล้มไงเอียงไปตะวันตกนะ เขาจะลุกขึ้นมาหาแดดนะครับ เขาจะแทงรากการที่เขาลุกขึ้นเขาจะแทงรากนี่คือเหตุผลที่ทำไมว่าเอียงแล้ว ยอดมันแตกเยอะนะครับเพราะว่ารากมันออกทุเรียนรากเดิน รากแทงก็ยอดออกแค่นั้นง่ายๆไม่มีอะไรครับ หลักการง่ายๆได้หมดฮะต้นมะพร้าวต้นกาแฟต้น ต้นไม้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับเหยียบกันน้ำขังนิดนึง ระวังเบาดินแตก อ่ะ นี่ก็อีก เคล็ดลับหนึ่งฮิวมิกครับใส่ไปเลย นะครับ ช่วย เวลารากเข้ามาเขามาเจออาหารเขาว่าไปเร็วอ่ะ เพราะฮิวมิกเนี่ยมัน มันเป็นปุ๋ยที่ เขาเรียกว่าอะไรมันสกัดจากฮิวมัสเนาะ มันจะดีกว่าปุ๋ย อินทรีย์ทั่วไปนะครับ เรื่องเชื้อรามีด้วย ถมโคนไหมถมเลยครับตรงนี้ถมเลยสักฝ่ามือนึงเพราะว่าอะไรเวลารดน้ำไปเอ่ยฝนมาเอ่ย เขาจะโดนชะนะครับ แล้วรากอะรากมันจะโดนแดดเผา ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายไม่ต้องกลัวจะไม่โต ตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับ สองต้นเมื่อกี้ โตไหมล่ะ โตต้นอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวหายหมดแหละเดี๋ยวฝนมาหายหมด อันนี้เล็กไม่เป็นไรครับ อีกเดือนสองเดือนมาทำวงน้ำใหม่เนาะก็ เทคนิคการปลูกทุเรียนแบบเอียงนะครับตามก็ มาแบ่งปันประมาณนี้นะครับก็ อย่าลืมแชร์อย่าลืม กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับรับชมคลิปหน้านะครับ ก็คลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากครับสวัสดีครับ